สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ ซึ่งช่องของเรานะคะก็ แบ่งวันเกิดนะคะตามแบบไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสงสัยเนาะว่าตัวเองเกิดวันไหน ถ้าแบบแบ่งตามแบบไทย ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในช่อง description ได้นะคะ เราใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเข้าไปอ่านแล้วยังไม่มั่นใจนะว่าตัวเองเกิดวันไหนในแบบไทยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตอบให้นะคะ โอเค ก็ในส่วนของหน้าไพ่นะคะ ซึ่งเป็น energy หลักเนาะ เป็นดวงประจำเดือนตรงนี้เนี่ย เราได้มีการทำการเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรูปแบบการวางไพ่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนิดหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเป็นการนำ ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาประยุกต์ใช้กับไพ่ยิปซีนะคะ ก็คือจะนำแบบ 12 ภพนะคะ มาใช้ในการเปิดทำนายดวงเนาะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าในส่วนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างครอบคลุมนะ ในการที่จะแบบ เปิดทำนายดวงที่เป็นดวงรายเดือนนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนนี้เราจะมีใช้ไพ่ทั้งหมด 2 สำรับด้วยกันนะคะ ในการเปิดก็คือจะมี Cat p i c h นะคะ จะเป็นไพ่ Energy หลัก แล้วก็จะมีในส่วนของ Chubby Hat นะคะ ในการเปิดเป็นไพ่ขยายเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะคะ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรับชมคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันในส่วนของไพ่ตัวตนของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ Energy หลักคือเป็น The World แล้วก็ตามมาด้วยอัศวินไม้นั่นเองนะคะ เรามองว่าในเดือนนี้ก็ เป็นเดือนที่เราค่อนข้างที่จะ บางคนเนาะอาจจะใช้สื่อโซเชียลนะคะในการแบบสื่อสารมากขึ้น หรืออาจจะเป็นคนที่อยากจะใช้สื่อโซเชียลเนี่ยนำมาเป็นอาชีพหรือว่า สร้างรายได้จากสื่อโซเชียลตรงนี้ก็ได้ ถ้าใครที่เป็นแบบยูทูบเบอร์หรือว่าทาง TikToker อะไรพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็คือค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยในเดือนนี้นะคะ เรามองว่าการนำเสนออะไรก็ตามที่เป็น สิ่งที่ตัวเราเป็นนะคะ ตัวตนของเราออกมาให้ได้มากที่สุดอะสิ่งนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ดึงดูดให้คนเข้ามา ดูช่องของเรามากยิ่งขึ้น หรือว่าสนใจในคอนเทนต์ที่เราพยายามจะนำเสนอมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นะ นอกจากนี้แล้วบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะไป take course เนอะหรือว่าศึกษาในพวก ภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมก็ได้ เพื่อที่จะเป็นการแบบ up skill ของตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็ได้ หรืออย่างบางคนนะคะ ก็มีความใฝ่ฝันเนอะอยากจะแบบไปท่องเที่ยวรอบโลก หรือว่าอยากจะเดินทางไปต่างประเทศในเดือนนี้ก็ได้นะคะมันคือแบบมันเป็นความ วาดหวังเนาะบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปจริงๆก็ได้นะเพราะว่าแบบเป็นหนึ่งไม้ตรงไม่ใช่หนึ่งไม้อัศวินไม้ตรงนี้มันคือการ action นั่นเองบางคนอาจจะมีการแบบจองตั๋วได้เดินทางอะไรเงี้ยหรืออย่างบางคนก็คือได้เดินทางเลยก็ได้ หรือถ้าในช่วงเดือนนี้ค่ะมีการแบบไปยื่นขอวีซ่าอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้แล้วก็การยื่นขอวีซ่าตรงนี้ค่อนข้างจะผ่านฉลุยนั่นเองนะ ลองดูนะคะ มาในส่วนของตำแหน่งการเงินกันบ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของรายรับเนาะตรงนี้ไพ่ Energy หลักได้เป็น Strength นะคะแล้วตามมาด้วย Judgment นะคะก็มองว่า คือรายรับมันก็คือเข้ามาตามเขาเรียกอะไรอะสิ่งที่เราทำนั่นเองทำงานมากน้อยแค่ไหนก็จะได้เงินตามนั้นนั่นเองนะคะหรือถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วอะเงินมันก็จะมาจากช่องทางนั้นเป็นแบบ stable ไม่ได้มีการผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนั่นเองนะ แต่ว่าระวังว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะมีการแบบmanage ในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นด้วยความที่ไพ่ energy หลักอะค่ะเป็น strength เนาะอาจจะเริ่มมีการแบบ เข้ามาดูในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการเงินมากขึ้นว่าจะจัดสรรการเงินยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยได้เช่นกันนะคะซึ่งถามว่าโดยรวมแล้วอะมันก็ดูว่าไม่ได้ มีปัญหาอะไรเนาะในเรื่องของการเงินแต่ทีนี้พอมี judgment ขึ้นมานิดนึงแล้วกัน ใครที่มีสัตว์เลี้ยงอะค่ะหรือมีบุตรบริวารที่เราต้องคอยดูแลอะไรเงี้ยในเดือนนี้เราอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการแบบ ต้อง ดูแลเขาในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องมีการพาไปหาคุณหมอหรืออย่างถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยอาจจะมีการต้องแบบต้องไปฉีดวัคซีนหรือต้องแบบไป follow up ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างอะไรเงี้ยได้นะคะเพราะว่าพอมันมี judgment ขึ้นมามันก็จะหมายถึงการแบบรักษาพยาบาลหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบ โรงพยาบาลอะไรเงี้ยได้นะคะโอเค มาดูในส่วนตำแหน่งของเพื่อนกันบ้างนะคะเพื่อนหรือว่าผู้คนรอบข้างนะหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ได้เป็น Hermit นะคะแล้วก็ตามมาด้วย1ไม้นะแล้วมองว่าบางคนนะมันจะมีโอกาสที่เพื่อนที่เขาแบบมีอายุมากกว่าเราอะค่ะเขาจะนำพาโอกาสทางการงานบางอย่างมาให้เนาะมี1ไม้ขึ้นมาหรือใครที่แบบเงียบหายไปนานอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่คนคนนั้นนะคะเขาจะติดต่อกลับมามีการสื่อสารในเรื่องราวบางอย่างกับเราบางคนอาจจะแบบ ทักมาแบบทักทายแล้วก็อาจจะมีแบบเรื่องงานหรือโอกาสดีๆทางการงานอะไรเงี้ยมาให้เราก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งไม้ขึ้นมาตรงนี้เนาะ นะก็ลองดูนะคะโดยรวมทั่วๆไปก็ยังโอเคดีอยู่นะหรือถ้าหมายถึงในส่วนของเพื่อนร่วมงานนะคะก็ มันมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นในมุมของเพื่อนร่วมงานมันอาจจะไม่ค่อยได้รับความแบบ มันไม่เชิงว่าไม่ได้รับความร่วมมือแต่เหมือนกับว่าถ้าเราแบบมีปัญหาหรือต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องแบบทำงานด้วยตัวของเราเองอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนร่วมงานอาจจะแบบไม่ค่อย ที่จะให้ความช่วยเหลือเราในเรื่องของการงานตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย นะก็อาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะคะแต่ถามว่า เราแบบทำได้ไหมทำได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นหนึ่งไม้ตามมานั่นเองนะคะ บางทีบางครั้งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่แบบเราได้ดึงศักยภาพบางอย่างของตัวเราออกมาใช้ก็ได้ เราก็อาจจะทำให้เราอะเกิดเป็น skill ใหม่ๆหรือค้นพบโอกาสทางการงานใหม่ๆจาก วิกฤตตรงนี้ก็ได้นะ หรือจากเหตุการณ์ตรงนี้ที่เราต้องทำงานเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน มาในส่วนตำแหน่งของพันธุกันบ้างนะคะหรือว่าเป็นตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเป็นบ้านก็ได้นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะเป็น Stabbing และตามมาด้วย ราชินีไม้นั่นเองนะเรามองว่าในเรื่องของ ผู้คนรอบข้างหรือญาติพี่น้องบางคน อาจจะมีปัญหานะในเรื่องความขาดแคลนบางอย่างที่ทำให้เราต้องเข้าไปช่วยเหลือก็ได้นะคะ นะหรือถ้าเป็นในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยค่ะบางอย่างในบ้านเราอาจจะ ขาดแคลนไปอย่างเช่นของหมดของในบ้านหมดต้องซื้อของใหม่หรือของบางอย่างมันพังไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาแบบสิ่งใหม่มาทดแทนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันหรืออย่าง บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้แล้วอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวก หนู การแบบว่าเก็บรักษาไอ้พวกแบบขยะเปียกในบ้านนะคะอาจจะต้องกำจัดออกไปนอกบ้านนิดนึงนะเรามีความรู้สึกว่าให้ระวังในเรื่องของแบบพวกหนูอะไรพวกนี้ด้วยนะคะที่จะเข้ามา ระรานนะคะในบ้านของเรานั่นเองนะ มาดูในส่วนตำแหน่งของพุตตะกันบ้างนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงของใหม่สิ่งใหม่บุตรบริวารได้นะคะ ใบที่เป็น energy หลักเราเป็น Tower นะแล้วตามมาด้วย6เหรียญนะเรามองว่าสิ่งนี้เนี่ย คือให้ระวังไว้นิดนึงแล้วกันว่าใครที่จะซื้อของใหม่อย่างเช่นอะไรเดีย มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออะไรพวกเนี้ยก็ให้ระวังไว้นิดนึงว่าเราอาจจะได้ของที่มันแบบไม่ได้ดี อย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยอาจจะได้ของที่มีตำหนิหรือได้มาแล้วแบบแป๊บเดียวพังแป๊บเดียวเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าใดๆก็ตามมันสามารถซ่อมได้นะคะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นตามมาด้วย6เหรียญตรงเนี้ย เรามองว่าแบบถ้ามันเสียมันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ดไปแล้วกันอันนี้ก็พาเข้าศูนย์ไปนะคะศูนย์เขาก็จะช่วยเหลือได้นะหรือถ้ามีอะไรที่ ที่เราแบบต้องพบเจอแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่ามันจะมีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่นั่นเองนะหรือบางคนอาจจะได้เป็นแบบเป็นโชคลาภอะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้นะแต่ทีนี้เนี่ยให้มองว่ามันเป็นอาจจะเป็นทุกขลาภได้ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้เงินหรือโชคลาภอะไรบางอย่างเข้ามาค่ะให้รีบไปนำไปทำบุญเนาะแบ่งไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อเป็นการแบบ ช่วยทำให้สิ่งที่เราจะต้องพบเจอหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นแบบเป็นทุกข์อะไรเงี้ยที่เราจะต้องพบเจอหลังจากนี้เนี่ยให้มันเบาบางลงนั่นเองนะคะ นะ ต่อมาในตำแหน่งของอรินะคะหรือว่าตำแหน่งอุปสรรคปัญหานะคะ ได้เป็น after party อ่ะแล้วตามไปด้วย2ไม้ตรงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการที่แบบ มีการกินเลี้ยงดื่มอะไรเงี้ยหลังจากที่แบบทำงานเสร็จอย่างเช่นอย่างบางคนโปรเจกต์ บางอย่างสำเร็จหรืองานบางอย่างมันเสร็จสิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการแบบต้องไปกินเลี้ยงกินดื่มกันหรือต้องมีการแบบไปสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เนี่ยให้ระวังไว้นิดนึงว่ามันอาจจะทำให้เรามีปัญหาบางอย่างได้อย่างเช่นถ้าอันเนี้ย ถ้าเรากินเลี้ยงเสร็จแล้วต้องเดินทางกลับบ้านก็ให้ระวังในเรื่องของพวกแอลกอฮอล์ ว่ามันอาจจะเกิน limit หรือถ้าเป็นในเรื่องของ การแบบไปกินเลี้ยงกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยก็ให้ระวังในเรื่องของการแบบกินดื่มที่ไม่พอดีแล้วการบางทีคนแบบพอแอลกอฮอล์มันเข้าปากตรงสติมันก็น้อยลงบางทีการพูดคุยหรือการแบบสื่อสารมันก็ไม่ได้มีสติยั้งคิดมากพอก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะอาจจะต้องระวังไว้นิดนึงแต่ทีนี้พอแบบ เห็นจากตรงปุตตะตรงนี้มันเป็นอะไรนะ Tower ใช่ไหมนิดนึงละกันสำหรับบางคนที่จะต้องมีการกินเลี้ยงกินดื่มกันนะคะในช่วงเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยเนาะ ใครที่ขับรถเองอะไรเงี้ยให้ระวังไว้นิดนึงถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวอะค่ะแบบมัน กินดื่มเยอะเกินไปอะให้หาที่พักก่อนแล้วการอย่าเพิ่งขับรถกลับบ้านหรือว่าอย่าเพิ่งเดินทางเลยอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ ค่ะมาต่อกันในส่วนของตำแหน่งปัตตนิกันบ้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ หุ้นส่วนก็ได้นะหรือว่า partner ก็ได้นะคะตรงนี้ energy หลักที่เพื่อนๆได้นะคะเป็น Book Cat นะคะแล้วก็ตามมาด้วย Solitude นะเรามองว่า ถ้าเป็นใน way ของ partner ก่อนแล้วกันเนาะ คู่หุ้นส่วนอะไรเงี้ยค่ะมันน่าจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างไปแบบ หาความรู้ให้กับตัวเองเนาะเพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยนำมาพัฒนาต่อทั้งในส่วนของสายงานธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ดีหรืออาจจะเป็นการพัฒนาตัวตนของตัวเองก็ได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้มีการพูดคุยหรือพบเจอกันนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะตรงนี้ไม่ตัวเราก็คู่ของเราเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่อยากจะ ขอปลีกวิเวกเนาะได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นเองนะก็แนะนำว่าให้มีการแบบสื่อสารบอกกล่าวกันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างบางคู่บางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่าทำไมช่วงนี้แบบเราดูเงียบๆนิ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าคู่เราเขาดูเงียบๆนิ่งๆไปก็ลองสอบถามเขาได้นะว่าแบบอันนี้คือเธอแบบอยากมีช่วงส่วนตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบทำอะไรเงียบๆคนเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบว่ามีความเข้าใจ กันแบบดีเหมือนเดิมนั่นเองนะจะได้แบบไม่เกิดปัญหาจากความแบบห่างเหินหรือความไม่เข้าใจกันตรงนี้นะคะในส่วนของคนที่ มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะก็ มองว่าเป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันก็ได้นะหรือว่าจะเป็นช่วงที่ห่างๆกันนะคะเพราะว่าเนี่ยทั้งสองใบมันก็คือต่างคนแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยนะก็ดังนั้นแล้วเนี่ยสถานะก็คือจะยังคงไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนั่นเองนะคะโอเคในส่วนของคนโสดนะคะชัดมากว่ายังโสดเหมือนเดิมนะคะก็เนี่ยทั้งสองใบนี้เนาะอันนี้ก็คือแบบเราอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรเดียวเหมือนแบบเป็นสเปคก็ได้เป็นบรรทัดฐานอะว่าแบบฉันอยากจะมีคู่นะถ้าคู่ฉันจะต้องแบบมี1 2 3 4ถึง20อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันอาจจะหายากหรือว่าอาจจะไม่เจอเลยก็ได้คนในลักษณะแบบนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยยังอยู่แบบเป็นโสดอยู่นั่นเองนะคะอาจจะต้องแบบ จะบอกว่าลดสเปคไหมหรอคือบางอย่างถ้ามันไม่ได้แบบจำเป็นขนาดนั้นกับชีวิตหรือไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรกับความสุขในชีวิตของเราขนาดนั้นนะคะก็ลดหรือละวางไปบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเนาะถ้าไม่อยากเป็นโสดนั่นเองนะแต่ว่าก็มองว่าโดยรวมแล้วค่ะในเดือนนี้ก็น่าจะยังเป็นโสดเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ มาในส่วนตำแหน่งของ มรณะกันบ้างนะคะมรณะในที่นี้มันหมายถึงการเดินทางก็ได้นะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การสื่อสารการต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะ ก็มองว่า ในเดือนนี้นะเพื่อนๆได้เป็นไพ่ Temperance นะคะแล้วก็ตามมาด้วย The Lovers นะมองว่าบางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางแล้วได้พบเจอคนที่ถูกใจพบเจอคนที่น่าสนใจก็ได้ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเป็นความรักอย่างเดียวก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบคนที่น่าสนใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นแบบคนที่แบบมีความเอ็นดูเมตตาเราก็ได้ นะ นอกจากนี้ค่ะเรามีความรู้สึกว่าถ้าในเดือนนี้มีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเดินทางแบบใกล้ไกลหมายถึงแบบในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการเดินทางที่ดีนะ ไปแล้วก็จะพบเจอแต่แบบคนที่เขาเมตตาเราหรือว่าไปพบเจอกับสถานที่ที่มันแบบโอเคที่มันแฮปปี้อะไรเงี้ยนะคะ นะนอกจากนี้ เรายังมีความรู้สึกว่า การเดินทางไกลอะค่ะถ้าใครที่เดินทางไกลนะในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันน่าจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตเราอะอย่างเช่นคนโสดอะยกตัวอย่างสมมุติว่าคนโสดเนี่ยดวงชะตาเราในเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบเป็นโสดนิ่งเงียบโน่นนี่นั่นแต่ถ้าเราได้มีการเดินทางไปต่างประเทศมันเหมือนดวงมันเปลี่ยนนะคะมันจะทำให้เราอะจากที่แบบเป็นคนโสดไม่พบเจอคนที่น่าสนใจก็กลายเป็นเจอคนที่น่าสนใจก็ได้นะบางทีคู่ของเราอาจจะเป็นคนที่อยู่เป็นคนแบบต่างชาติต่างศาสนาต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันดังนั้นก็ลองดูนะคะ มาต่อกันในส่วนของตำแหน่ง สุภะกันบ้างนะคะสุภะเนี่ยมันหมายถึงความดีงามหรือว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต เรื่องเงินก็ได้เรื่องบ้านก็ได้นะ ก็เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ energy หลักได้เป็นอะไร rich cat นะคะเป็นแมวที่ร่ำรวยจ้ะแต่ว่าตามมาด้วยสี่ถ้วยเนี่ยก็ให้ระวังไว้นิดนึงแล้วกันว่า สิ่งที่เราได้มาก็คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีไงแต่ว่ามันดันแบบ ไม่เพียงพอต่อสิ่งที่เราต้องการหรือแบบบางคนอาจจะได้มาแล้วก็อยากได้อีกอะไรเงี้ยได้ดังนั้นเราก็อาจจะต้องดูในเรื่องของความแบบอยากได้อยากมีของเราให้แบบมีความพอดีด้วยนะคะเพราะเนี่ย rich cat ก็คือแบบดีมากๆแล้วนะ นะบางคนก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภอย่างที่บอกไปนะว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภเข้ามาแต่ว่า มันอาจจะเป็นทุกขลาภได้นะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะแต่ใดๆก็ตามมองว่าในเดือนนี้ก็น่าจะมีสิ่งดีๆที่ ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้อ่ะชุ่มชื่นหัวใจเข้ามาบ้างนั่นเองนะคะ มาในส่วนตำแหน่งของกัมมะกันบ้างนะคะหรือในเรื่องของการงานนะคะไพ่ที่เพื่อนๆได้ Energy หลักเป็น Travel นะคะแล้วก็ตามมาด้วย 7 ดาบนั่นเองนะคะเรามองว่าในเดือนนี้ หลายๆคนเนาะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะ หรืออาจจะต้องมีการเดินทางที่มากขึ้นนะในเรื่องของการงานซึ่งบางทีบางครั้งอาจจะเป็นการเดินทางแบบ ไม่ได้แพลนมาก่อนอะอยู่ดีๆก็อ้าววันนี้เธอต้องไปอันนี้นะอะไรเงี้ยแทนคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วก็พอ2ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอย่าทำอะไรที่มันเป็นการที่แบบ ไม่เปิดเผยอะค่ะอย่าทำอะไรที่มันเป็นการซิกแซกเนาะ เพราะว่ามันก็คือจะไม่ส่งผลดีแหละในอนาคตนั่นเองนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ในตำแหน่งกัมมะด้วยกัมมะเนี่ยมันก็หมายถึงการกระทำนั่นเองนะคะสิ่งที่เราทำไปในวันนี้มันก็จะส่งผลกับชีวิตเราในอนาคตได้เช่นกันดังนั้นก็อาจจะต้องระวังในส่วนนี้นิดนึงนะคะ ใครที่ต้องเดินทางในเรื่องของการงานนะอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าให้ระวังโจรขโมยนะคะในระหว่างที่เราเดินทางได้หรืออาจจะมีของตกหล่นหายได้นะคะในช่วงของการเดินทางตรงนี้ก็ดูแลตัวเองและทรัพย์สินให้ดีๆนะคะ ตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งลาภะนั่นเองนะ โชคลาภนะคะ ก็เป็นไพ่energy หลักนะคะ ได้เป็น house warming นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยราชาเหรียญนะ เรามองว่าโชคลาภตรงนี้น่าจะมาจากคนในบ้านนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้ เป็นคุณสามีก็ได้ เป็นพี่ชายก็ได้ ก็คือคนที่เป็นผู้ชาย ที่อาจจะมีวัยวุฒิหรือมีคุณวุฒิที่มากกว่าตัวเรานะ ที่อยู่ในบ้านเรานั่นเองนะคะ นะเขาน่าจะนำพาโอกาสหรือโชคดีบางอย่างเข้ามาให้นั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ได้นะ ลองจุดธูปไหว้ขอดูนะคะ หรืออาจจะเป็นเลขที่บ้านก็ได้นะ เนี่ยเป็น house warming นะคะ ลองดูนะ และตำแหน่งสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นพยายานะคะ ก็คือจะเป็นตำแหน่งของอุปสรรคปัญหานะคะ หรือในเรื่องของพวกสุขภาพอะไรอย่างนี้นะ ไพ่ที่ได้นะคะเป็น relax และตามมาด้วย2เหรียญนะคะ ก็นะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพไว้นิดหนึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้พยายามแบบพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ พยายามแบบ balance ชีวิต balance การ ทำงาน การใช้ชีวิตให้ดีเนาะอย่าทำอะไรที่มันหักโหมมากจนเกินไป จนแบบลืมพักผ่อนหรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้นั่นเองนะคะ โอเค ก็ทั้งหมดนี้เป็นดวงรวมนะคะ ภาพรวมของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของไพ่คำแนะนำกันเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันในส่วนของไพ่คำแนะนำกันเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะที่เพื่อนๆได้นะคะ เป็นใบนี้นะคะ เป็น ชอบบูดนะคะ ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงการ ทำความสะอาดบ้านเนาะหรือทำความสะอาดที่พักอาศัยนั่นเองนะให้มันมีความสะอาดอยู่เสมอนะคะ หรือการแบบปัดกวาดสิ่งที่ไม่ดี พลังงานลบๆ หรือว่าความเศร้าความทุกข์ความเสียใจในอดีตอ่ะก็คือถึงเวลาแล้วที่เราจะปัดกวาดสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิต เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ว่างนะคะ ต้อนรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ นะ ใบต่อมานะคะเป็นความสะดวกสบายนะคะ ใบนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าการที่เราจะ แบบมีความสะดวกสบายบางทีเราอาจจะต้องแลกมากับบางสิ่งบางอย่างเนาะอย่างเช่นการจ่ายเงินเพื่อซื้อความสะดวกสบายนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในใบนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงถ้าบางอย่างอะเนาะที่มันแบบเป็นอะไรที่ มันเกินความสามารถตัวเราก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ อะไรก็ตามที่มันจะช่วย ประหยัดเวลาในการที่จะทำสิ่งต่างๆอะค่ะที่แบบมันอาจจะมีความยุ่งยากหรือมีความจุกจิกโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วอะเราอาจจะต้องแบบใช้บางอย่างเพื่อแลกความสะดวกสบายตรงเนี้ยเข้ามาก็ได้ แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าในตรงไพ่กัมมะอะค่ะที่บอกว่าอย่าทำอะไรที่มันดูแบบเป็นการสุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นสิ่งที่มันแบบ ปิดบังอำพรางหรือว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ตรงไปตรงมาดังนั้นแล้วว่าถ้าเป็นในสิ่งพวกนั้นนะคะอาจจะต้องแบบระมัดระวังนิดหนึ่งนะว่าไม่ควรไปทำนั่นเองนะ บางทีแล้วว่าเราแลกความสะดวกสบายมาในวันนี้แต่ว่าในวันหน้ามันอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตเรามาได้ดังนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะ ทำอะไรอะค่ะก็ต้องมีสติยั้งคิดไว้นิดหนึ่งแล้วกันเนาะ นะ ใบต่อมานะคะ เพื่อนๆได้เป็น make a wish นะคะก็ตามตัวนะในเดือนนี้อยากได้อะไรขอเอาค่ะอธิษฐานนะคะขอพรเลยค่ะนะเรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะแบบบังเกิดผลนั่นเองเนาะเพราะว่าอย่างในตำแหน่งที่เป็นลาภะอะไรเงี้ยก็ดูว่าแบบเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาคอยดูแลเราอยู่ค่ะท่านก็คอยเกื้อหนุนช่วยเหลือเราอยู่นะ ลองดูนะอันนี้อาจจะเป็นแบบแนวทางหนึ่งนะคะที่แนะนำนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะอันนี้ได้เป็นข้ามอุปสรรคนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในข้ามอุปสรรคตรงนี้เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเราบ้างนะคะในเรื่องของความรักนะคะก็บอกว่าคนโสดสิ่งที่พยายามทำให้เขากำลังจะสำเร็จนะคะก็ในส่วนของคนโสดที่ มีการแบบได้ลองพยายามทำอะไรสักอย่าง เพื่อใครสักคนมาสักพักเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จเนาะแต่ว่าในส่วนของไพ่พื้นชะตาค่ะอย่างที่บอกไปว่ามันน่าจะยังต้องเป็นโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าสิ่งที่เราแบบพยายามทุ่มเททำไปอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรา happy ที่จะทำก็ทำต่อไปแต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ happy ละก็ ไม่ต้องทำต่อก็ได้นะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าประคับประคองกันไปคนนี้แหละรักแท้ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีอะไรก็สื่อสารกันเนาะอยากจะได้ช่วงเวลาส่วนตัวหรืออยากจะปลีกวิเวกทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยก็สื่อสารบอกกันนิดนึงจะได้ไม่มีปัญหากันนะคะในเรื่องของการงานนะคะเขาบอกว่างานทุกอย่างที่ติดขัดกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดีการงานก็โอเคนะดีอยู่ นะคะเงินนะคะเขาบอกว่าจะมีเงินก้อนเข้ามาให้หมุนและช่วยให้พ้นวิกฤตครั้งนี้นี่ไงเห็นไหมเราบอกว่ามี โอกาสเนาะที่เราจะได้แบบโชคลาภบางอย่างเข้ามานั่นเองนะเพียงแต่ว่าอย่าไปโลภกับมันเยอะนะคะได้มาเท่าไหร่ก็ยินดีกับเงินในจำนวนที่ได้มานั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมนำไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดเป็น ทุกขลาภที่มันหนักหนาเนาะสิ่งที่มันจะเกิดอะไรเงี้ยจะได้เบาบางลงนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะบอกว่าแข็งแรงดีนะคะเต็มปี๊บยังดังอยู่นะ ก็ สำหรับบางคนเนาะสุขภาพก็คือยังโอเคแต่ก็หลายๆคนอย่างที่บอกไปว่าดูแลในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะเคล็ดลับนะคะเขาบอกว่าให้ใส่รองเท้าสีสดใสออกไปทำงานจะแฮปปี้แน่นอนอ่ะก็ลองดูนะคะเป็นทริคดีๆจากไพ่พันตานั่นเองนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาสอบถามในเรื่องของ วันเวลาที่สะดวกนะคะ ได้ที่เพจ DaraYan ได้เลย หรือถ้าอยากจะดูในส่วนของรายละเอียดค่าบริการเปิดไพ่หรือว่า